จีนขอซากลูกโป่งคืนนะคะ หลังจากที่ทีมงานของสหรัฐค่ะ ได้ไปงมขึ้นมาจากก้นมหาสมุทรแอตแลนติกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยจีนบอกว่าเจ้าลูกโป่งนี้ยังไงก็เป็นทรัพย์สินของจีนละค่ะ ส่วนไบเดนเองนะคะ เล่นใหญ่ทีเดียวละค่ะ แถลงใน State of Union นะคะ หรือว่าการประชุมสภาของเขาที่เป็นการแถลงผลงานของประธานาธิบดีครั้งใหญ่เนี่ยแหละค่ะ บอกว่าพร้อมที่จะปกป้องอธิปไตยอย่างเต็มที่นะคะ หากจีนมารุกล้ำรั้วบ้านละค่ะ ก็ไบเดนเองก็ต้องแอ๊บให้ดูเข้มแข็งเต็มที่นะคะ เพราะว่าล่าสุดค่ะ คนที่มานั่งเก้าอี้อยู่ข้างหลังนะคะ ไม่ใช่ใครที่ไหนไม่ใช่ป้าแนนซี่คู่ซี้คนเดิมแล้วล่ะค่ะ แต่เป็นทางด้านของรีพับลิกันนะคะ ที่กำลังตาเขียวมองอยู่ในเวลานี้นะคะ เพราะว่าทางด้านของรีพับลิกันเองเนี่ยต้องการให้ไบเดนนะคะ พุ่งเป้าไปที่จีนมากกว่ายูเครนนั่นเองล่ะค่ะไบเดนเองงานนี้นะคะ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องแสดงบทบาทหน้าที่ของผู้นำสหรัฐที่เข้มแข็งนะคะ ถึงแม้ว่าจะสั่งให้จัดการเจ้าบอลลูนตอนที่กำลังจะบินออกไปแล้วก็ตามนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้หลายวันทีเดียวละค่ะ ไบเดนเองก็ไม่อยากจะทำอะไรนะคะ แต่ว่าเนี่ยแหละค่ะถูกจากทางฝั่งของรีพับลิกันสั่งมานะคะ ก็เลยต้องจัดไปตามคำขอค่ะ ล่าสุดเช้านี้นะคะ ทางด้านของสื่อ RT ค่ะ ก็รายงานนะคะ ว่าทางด้านของจีนค่ะ ก็ขอเจ้าลูกโป่งนะคะ กลับค่ะ เพราะถือว่าเป็นทรัพย์สินของจีนนะคะ จีนเองก็ย้ำนักย้ำหนานะคะ ว่าลูกโป่งเนี่ยเป็นเพียงแค่อุปกรณ์วิจัยทางอุตุนิยมวิทยาของพลเรือนค่ะ ที่เป็นเหตุสุดวิสัยนะคะ ลมพัดพาไปโดยที่ไม่ได้ตั้งใจค่ะ แล้วก็ไม่ได้มีอะไรในกอไผ่ค่ะ จีนเองก็รับรองความปลอดภัยให้กับชาวสหรัฐนะคะ จีนเองก็เรียกร้องให้สหรัฐมีความเป็นมืออาชีพนะคะ จีนก็รู้ละค่ะว่าเป็นประเด็นของการเมืองนะคะ ไบเดนเองก็กลืนไม่เข้าคายไม่ออกเช่นเดียวกันค่ะ จีนเองก็ยังคงตั้งคำถามนะคะว่าสหรัฐจะเอา F-22 ไปยิงยุงทำไม